สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษห้างหุ้นส่วนจำกัดพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม มื้อนี้นะครับผมมา จัดโปรอีกแล้วครับพี่น้องจัดโปร ยันม่า YM 351A นะครับผมท่านใดครับมารับชมแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยครับพี่น้อง คันนี้เป็น 51 แรงนะครับผม 51 แรง 8 วาล์ว4สูบ เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง 8 เกียร์ เปลี่ยนทิศทางใต้พวงมาลัยระบบ 4 wheel drive นะครับผม ประมาณนี้แหละครับพี่น้องเครื่อง 2,190 ซีซีหรือ 50 ซีซีนี่แหละผมจำไม่ได้ครับพี่น้อง พร้อมใส่พร้อมสอยนะครับเคยรีวิวไปแล้วล่ะครับรถเครื่องน้ำบ่ดันบ่ไอนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง รถพร้อมใส่ เครื่องเกียร์ดี นะครับ 4 wheel drive ดีหางเหิงบ่มีกระตุก PTO ใช้งานได้ปกติ นะครับน้ำบ่ดันบ่ไอ ครับพร้อมใช้พร้อมสอย ยางหลังเดิม ประมาณ 60% ยางหน้านี่ประมาณ 30% ครับ 40% ครับชั่วโมงการทำงาน 2,900 ชั่วโมงนะครับ 2,900 ชั่วโมง รุ่นนี้ก็ถือว่า ใช้งานดีนะครับพี่น้องกำลังแรงมาเพื่อกัน ค่อนข้างจะดีด้านหน้าผานหลังผานหลังผมว่าสิใส่ผานพวกนี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวพามาเบิ่งก่อน ว่าสิใส่ผานตาสร้างนะครับ246หรือท่านใดบ่มักผานตัวนี้ก็มาเลือกเอาก็ได้ครับพี่น้อง ผานใหม่ก็ได้แล้วแต่ ครับ ผานใหม่ผานห้าก็ได้5 ใบ 24 5 22แล้วแต่ผู้มักครับ แล้วแต่คนชอบ เครื่องกับเครื่องงามๆนะครับผม เครื่องปั๊มบ่เคยแกะหัวฉีดก็เป็นหัวฉีดเดิม นะครับ เสียงเครื่องกันนิ่มๆนะครับ ปั๊มน้ำวนดีนะครับผม แน่นขึ้น โอ้ เสียงเครื่องก็นิ่มๆนะครับ บ่มีไอครับพี่น้อง ไม่มีไอ เครื่องงามๆ PTO เป็นระบบไฟฟ้านะครับพี่น้อง PTO ระบบไฟฟ้า หมุนปกตินะครับ หางเหิงบ่มีกระตุกหรอกครับพี่น้อง ด้านหน้าก็ถือว่าเร็วนะครับ พามาเบิ่งขั้นหน้า ลูกปืนหนาแน่นนะครับพี่น้อง ลูกปืนหนาแน่นลูกหมากนี่ไม่นะครับเดี๋ยวผมทดสอบการเทสงานให้เบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวปรับทีมองเทพื้นจักหน่อย พร้อมใช้งานครับผม ราคาก็ไม่แรงนะครับ จัดโปรนะครับพี่น้อง 299 ใบเทา ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่เบอร์เก่าเบอร์เดิม 081 600 4753 081 600 4753 ฝากไว้นำแน่ครับพี่น้อง ปี 64 เอกสารเล่มชุดโอน ครบ 299,000 บาท อ่ะ สนใจเบอร์โทรก็ให้ไปละ 081 600 4753 เบอร์ไลน์กับเบอร์นี้ครับพี่น้อง ย้ำอีกเทื่อหนึ่งครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชม เว้าผิดเว้าถูกเว้าเร็วไปแน่ ขอโทษขออภัยครับผม เดี๋ยวนำไปแก้ไขปรับปรุงต่อไป ขอบพระคุณครับ ขอให้เฮงๆรวยๆ บ่เจ็บบ่จน จากใจพีซีแทรกเตอร์ครับผม สวัสดีครับ